มาถึงเชียงใหม่ ที่นี่หนาวไหมฮะ ที่นี่หนาวหรือเปล่า ไหนใครเป็นคนเชียงใหม่บ้างฮะขอดูมือหน่อยเร็ว วันนี้มีเกมมาให้คนเชียงใหม่ได้ร่วมเล่นด้วยกันนะฮะ ใครคิดว่าตัวเอง ไม่อายสายตาผมขอให้ขึ้นมาบนเวทีครับขอแค่สองคนนะฮะผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้แต่ กฎมีอยู่ว่าเป็นคนเชียงใหม่เท่านั้นนะจ๊ะ คนเชียงใหม่เท่านั้นขึ้นมาได้เลย ใครคิดว่าสายตาตัวเองไม่อ่อนไหวขึ้นมาสองคนนะฮะ อ่ะสองคนไหน อ่ะสามคนก็ได้ มีเกมให้เล่นกันนะฮะ เกมแรก เอาเกมง่ายๆก่อน นะเอาอย่างนี้ไหนๆขึ้นมาแล้วขอเชิญของรางวัลของผมก่อนฮะวันนี้อ่ะขอของรางวัลด้วยฮะวันนี้มีอะไรมาให้กับคนเชียงใหม่ครับผม นะฮะ วันนี้ เขาบอกว่าเชียงใหม่หนาวใช่ไหม เขาบอกว่าเชียงใหม่หนาวผมก็เลยเอาเสื้อกันหนาวมาให้นะฮะ แต่อยู่ที่ว่าใครจะได้ไปนะจ๊ะเกมมีอยู่ว่าเดี๋ยวให้พี่แดนเซอร์ผมคนนี้ชื่อพี่เคนนะฮะเป็นผู้สาธิตเกมมีอยู่ว่าผมจะยื่นไมค์ให้นะแล้วให้ตอบพี่แตะอะไรตอบอันนั้นโอเคไหมฮะอวัยวะในร่างกายอย่างเช่น ดูนะฮะหนึ่งสองสาม
หัวไหล่ตูด หัวไหล่ตูด หัวไหล่ตูดไหล่ตูดไหล่หัว
ง่ายๆฮะไม่ยาก เร็วขึ้นหนึ่งสองสาม
หัวไหล่ตูด หัวไหล่ตูด หัวไหล่ตูดไหล่ตูดไหล่หัว
อ่ะสนุกสนานกันอันนี้คือกติกานะฮะพร้อมไหม เชิญทางนี้ฮะน้องอะไรครับ น้องน้องอะไรนะ น้องออยนะฮะนี่เป็นผู้เข้าแข่งขันคนแรกนะฮะเดี๋ยวพี่การกับพี่เคนจะเป็นคนช่วยผมดูนะฮะว่าน้องคนไหนทำได้ถูกกติกามากที่สุดคนนั้นจะได้รับเสื้อไปโอเคไหมฮะ พร้อม ตื่นเต้น หายตื่นเต้นยังจ๊ะ มา พี่จะยื่นไมค์ให้หนึ่งพี่ขอยื่นฝั่งขวามือฮะ
คะ หัว ไหล่ตูด หัวไหล่ตูดไหล่ไหล่ไหล่หัว
ขอเร็วขึ้นนะฮะหนึ่งสองสาม
หัวไหล่ตูดหัวเอ้ย
อ่าผิดละ ได้กี่คำฮะได้สามหนึ่งหัวไหล่ตูดมาคนที่สองฮะน้องอะไรฮะ ชื่ออะไรนะฮะ
หวานอี้
หวานอี้เป็นคนจีนป่ะฮะ เป็นคนจีน
เป็นเซี่ยวค่ะ
เป็นเซี่ยวโอเคครับวอไอ้นี่นะจ๊ะ พร้อมหนึ่งสองสาม
หัว ไหล่ ตูด หัว ไหล่ ตูด ไหล่ ตูด
เออ คือผมก็ไม่กล้าแตะก้นน้องเขาอะนะฮะก็ไม่รู้จะเล่นยังไงเอาใหม่หนึ่งสองอันนี้เร็วขึ้นนะหนึ่งสองสาม
หัว ไหล่ ตูด หัว ไหล่ ตูด ไหล่ ตูด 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 ตูด
โอเคครับน้องได้ไปกี่คำครับพี่เคนนับไปนะฮะขอบคุณมากฮะมาคนสุดท้าย ชื่ออะไรครับ น้องหมิว ครับ น้องไม่สบายหรือเปล่าครับ โอเคพร้อมไหมมาเหยียบมาทางนี้ฮะเหยียบมาทางนี้ ทางนี้ฮะหนึ่งสองสาม
หัวไหล่ตูด
เออ พี่ให้โอกาสอีกทีนะฮะ อันนี้เป็น test ไงรอบแรกเป็น test รอบนี้ของจริงฮะเร็วขึ้นไม่ต้องตื่นเต้นนะจ๊ะไม่ต้องตื่นเต้นพี่อยู่ตรงนี้แล้ว พร้อมไหม หนึ่งสองสาม
หัวไหล่ ไหล่ ไหล่ ตูด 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 ไหล่
เอ่อพร้อมไหมเร็วขึ้นหนึ่งสองสาม
หัวไหล่ตูด ตูด ไหล่ไต
โอเค เอาอย่างนี้ผมว่าน่าจะได้ผู้ชนะแล้วนะฮะขอเสียงให้กับน้องๆด้วยครับผม วันนี้ผู้ชนะก็คงเป็นคุณน้องคนนี้แหละฮะเชิญครับ อ่ะพี่วันนี้เอาเสื้อมาตัวเดียวนะฮะแต่ว่าถ้าคราวหลังมาอีกเนี่ยอาจจะมาหลายตัวนะจ๊ะอ่ะยังไงรับไปด้วยครับผมขอบคุณมากฮะ ขอเสียงให้น้องเขาหน่อยเร็ว ขอบคุณครับสำหรับน้องสองคนที่ไม่ได้ไปก็อย่าเสียใจนะจ๊ะ อ่ะขอบคุณมากฮะขอเสียงให้น้องๆเด็กๆด้วยครับผม อะไรฮะ อะไรลูกคู่มาได้ สักครู่นะฮะ ขอบคุณค่ะ อะไรนะฮะตื่นเต้นงั้นเดี๋ยวรอเต้นเพลงต่อไปนะฮะ พร้อมไหมฮะ